ว้าว้าว้ามา โอ้โหเจอคอสคอสคอสตัวพ่อก็เป็นไปสิครับ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ในเกม smasher dot io นะคะเกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่ให้เราเนี่ยไล่ทุบหัวชาวบ้านให้หัวแบะเดี๋ยวมาดูความเกรียนของเกมนี้กันนะคะว่าจะเป็นยังไงงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ และตัวที่เมย์ใช้นะคะนี่เลยก็คือเจ้าตัว Among Us นั่นเองอืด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 ไม่แน่ว้ามืด มาถึงเราก็ตายเลยครับโอเคเราเริ่มใหม่เหยื่ออะไรเนี่ยว้าวดมาอีก มามาโทรศัพท์เราใช้โทรศัพท์มาทุบเหรอจะสู้ขอได้ครับ โอ้โหเจอขอขอขอตัวพ่อก็เป็นไปสิครับโชะเข้าไป อึดแวะนี่แบนแล้วแบนอีกอ่ะมานั่นไงนี่เหรอหัวแบะ อันนี้เราก็ได้ของมานะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้อมยิ้มนี่แหละในการทุบเอาเหยื่อรายแรกของเราจะไปไหนจะไปไหนอ๋อนั่นนั่น ฮีโร่ก็แบนไปแล้วเออเออหนีหนีหนีเหรอหนีเหรอไม่ โอ้ โหมวยปั้มเหรอแบนไปสิ เหลือแต่ตัวเล็กตัวเล็กอะโจะ เข้าไปโอ้โหวุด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 โอ้ไม่นั่นนี่หัวแบะไปสิอะละละละ อะโจะเข้าไปเอาวุดโอ้โหตัวเล็กนี่ตียากจริงๆ ดูดขี้ไหมครับดูดขี้ใครอยากให้ดูดขี้ก็เล่เข้ามา นั่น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 เหยื่อรายแรกของเราโชว์เข้าไป อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะหนีไปไหนเจ้าหัวแหลมโชว์เข้าไปแบนแต่แต่นั่นแน่เผือกเหรอแบะเข้าไป อะไรอะบัง แบนติดพื้นโอ้โหเจ้าเตี้ยเจ้าเตี้ยอย่านะอย่าหืออย่าหือจะหนีไปไหนโชว์เข้าไป โอเคครับท่านผู้ชมเรามาลองของครัวเรือนบ้างนั่นคือกระทะครับผมนั่นนั่นเจ้านักมวยปั้มอะโชว์เข้าไปแบนเลย อะไรอะไรป้าป้าใจเย็นครับใจเย็นโอ้โหเจอป้าไล่ครับโอ้ นั่นนั่นนั่นเหยื่อว้าว้าว้ามา เกมนี้ก็เล่นไม่ยากครับก็แค่ทุบหัวเพื่อนเท่านั้นเองมามามาโอ้โห นั่นขอเหรอนี่ เจอปิกาจูโอ้ไม่ก็เอาละไล่ฆ่าไล่ฆ่าเดดพูเหรอเดดพู จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเจ้าหัวตั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นแน่นั่นแน่เหลือตัวสุดท้ายแบกเข้าไป
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ